สวัสดีครับน้องพลอยเฮ็ดหยังอยู่น้อ
ตกเบ็ดจ้ะ
ก็เห็นสับบักฮงอยู่สิบอกว่าตกเบ็ดได้จังใดอย่าบอกได้ว่าน้องพลอยนี่ก็เป็นคน <laughs> ทะลึ่งคือกัน
เอ้า ก็เห็นอยู่ ถามเห็นหยัง
อ้ายก็ไปบ่ถึกเลยเนาะ <laughs> อ่ะพอดีอ้ายซื้อของมาฝากน้องพลอย
สิจีบพลอยบ่ พลอยมีผัวแล้วเด้
โอ้ยสิมีผัวอีหยังอ้ายบ่เชื่อดอกแน่นขนาดนี้
แม่นหยังแน่น
นม <laughs> อ้ายหมายถึงว่าเนื้อหนังมังสาเนี่ยมันแน่นขนาดนี้
เฮ็ดเป็นฮู้ดี และอ้ายเดมีเมียยัง
โอ้ยยังบ่ทันมีดอก เอ้าน้องพลอยบ่สงสัยเลยบ่หรือบ่ออกความคิดเห็นอีหยังเลยบ่เชื่อหรือบ่เชื่อนี่
ถามไปซะแหละบ่ได้สนใจ
เออว่าแต่ผมน้องพลอยนี่ก็งามคือกันเนาะอ้ายขอตัดแหน่ได้บ่
เป็นบ้าบ่อยู่ๆสิมาขอตัดผม
ก็แสดงว่าน้องพลอยนี่ก็ฮักผมคือกันแม่นบ่
แม่น เฮ้ย
น้องพลอยตำบักหุ่งแล้วยังไอ้หิวเราได้นี่
ยังจ้ะ ยังบ่ได้ต่ำเลยได้แจ้งเพิ่นไปสอยบักกอกอยู่
บักสิงกูครับมึงมาพี่ดูกูมีเรื่องสิคุยนำ
เอาไปยังอ้ายโอ้ยไปใส่อ้าย
บักสิงกูขอร้องมึงอย่าคิดจีบพลอยน้องเมียกูเด็ดขาด
โอ้ยอีหยังอีกล่ะอ้ายอย่าบอกได้ว่าอ้ายนี่สิเอาแอลไปกินเอง
แล้วแต่มึงสิคิดแต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่เฮ็ดตามที่กูบอกมึงมีเรื่องกับกูแท้
โธ่คนแบบเนี่ยมันต้องถือแก้เผ็ด
อยากกินแต่เด้ คือสินนุ่ม แซ่บ เป็นตาหน่ายแท้เนาะ
อยากกินนี่อย่างไอ้ยิน
นม
บักหัวล้านบักล้ามกนี่มันน้องกูได้นี่
โอ้มันคึดหลายไปได้ ไอ้หมายถึงนมหมูย่าง เมื่ออื่นไปซื้อมาให้ไอ้กินนะเด้อเมียจ๋า
อยากกินก็ไปหาซื้อกินเอง
จังซี่ล่ะเนาะเมียน่ะ ตอนแต่งงานกับเอิญสินสอดเป็นล้าน
ฮะ เป็นล้านเลยบอกไอ้แจงป๊าด
แม่นแล้วเป็นล้านอีหลีแต่ไอ้ยินน่ะเพิ่นขอผ่อนใจ พอใหญ่กับย้อมเสยเลย
แรกๆอ่ะไอ้กับพ่อนเดือนละหมื่นสองหมื่น ระยะหลังกับพ่อนแน่บ่พ่อนแน่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไอ้บ่พ่อนเลย กาวาสิให้พ่อเฒ่าน่ะมายึดขึ้นไปซะ แต่เพิ่นกับว่ามายึดขึ้นจักเถื่อเซ็งขนาดเลย
ไอ้ยินเดี๋ยวเถอะ
เฮ้ย ผู้ใดมารบกวนยามดึกดื่นค่ำคืนวะสงสัยจะเป็นบักห้าสิงแน่เลยนี่
เดี๋ยวพลอยไปเบิกเองจ้า
พวกมึงอยู่เฉยๆ ไม่งั้นกูฆ่าล้างครัวเลย
ขาล้างพวกครับ เสื้อในของพวกเลยครับ
โอ้ยหัวล้านกูไม่ได้ตลกนะเว้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับพอจนหาซิปเอ้ยหาร้อย ขันอยากได้อย่างบอกมาเลยครับแต่ว่าขอลองอย่าขาของเขาครับ
เอานี่ ไอหัวล้านมึงอ่ะเอาไอ้ผู้หญิงสองคนไปมัดไว้ที่เสานู่น ไป
แจงน้องพลอย ไอเห็นมันคมจูบโตสองคนน่ะ เบิ้งท่าทางมันก็สิอยากมีเซ็กน้ำล่ะ ยอมมันไปตอนเนาะ เบิ้งทรงมันเอาแท้นี่นี่ เบิ้งตาห้อยสักก็เป็นตายานขนาดเลย รักษาชีวิตเฮาไว้ดีกว่า ยอมมันไปเถอะเมียหาของอาย
ฟังได้ยินผัวหักของข่อย เมื่อกี้โจรมันบ่ได้มาหอมแก้มข่อยก็ไอ้พลอยเลย มันมากระซิบบอกว่ามันเป็นเกย์ แล้วมันก็มาถามหาวาสลีนข่อยก็เลยบอกว่าวาสลีนบ่มีมีแต่สบู่เหลว ย้อมๆไปเถอะอ้ายท่าทางอ่ะมันเอาแท้อีหลี ข่อยก็ไอ้พลอยยังว่าอยากตาย
มันว่าจังไดนะ
เจ้าอะ มากับข้าทางนี้ มา ไปเอาไป
นี่ครับอ้ายเงินค่าจ้าง500 บาท โอ้ย ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งดากเลยเนาะอ้าย
แค่เนี้ย กูยังไม่พอหรอก
เอา กับ ผมก็ให้เงินละตัวตามที่เฮาตกลงกันไว้
มึง ต้องเป็นของกูด้วย มาตามกูมา
ไปใส่
มา
ไปไอ้โอ้ยไปไอ้โอ้ย ยาน้ำบำรุงร่างกาย BOM
เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
สั่งซื้อมื้อนี้จากราคาขวดละ 44 บาท ลดเหลือเพียง 29 บาท
พิเศษสุด สั่งซื้อ1ลัง หรือ 60 ขวด จากราคา 2,400 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น
ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ
ฟ้าวๆแน่เด้อครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด
สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะจ๊ะ